อาตรงนี้เวลาน้อยตัวกูแย่งฮฮููยินดีต้อหนหรอโผล่ได้ไกลโอ้โห สัตว์เอ้ยโ้อยู่ไหนนะจ๊าโตอยู่บ้านโตมาเรนไหนตี่ไลอ่ะกำลังกำลังขับรือับไปรอแป๊บนึงโอเค รอตัวไปนะม่อกี้ได้ไกลนะม่อกี้ได้ไกลเฉยนะ จะแวบเขาก็ใส่ชื่อโรเจอร์มันทำอะไรอ่ะก็มีการพูดคุยอะไรเงี้ยเขาก็บอกให้มาคุยกับเข้มพี่เข้มโรเจอร์ใช่ไหมฮะได้ครับอะไรวะพี่เล็กขอตัวเองนี่มาถึงเอาออกแก๊งเหรอไม่ผมผมบอกพี่ตะกอนไปแล้วบอกให้คุยกับพี่เข้มผมไม่ตัดสินใจผมบอกไปแบบเนี้ยพี่เคยบอกไปว่าคือ พี่ให้มาให้ไปไม่ได้ครับก็คือตอนนี้ผมไม่ให้น้องไปไม่ได้เจษเยต้องส่้องต้องสำคัญนะครับเป็นคนสําคัญในแก๊งเลยแล้วก็หลาหลายคนในแก๊งเขาเขาน่าจะไม่โอเคครับถ้าน้องแบบเจษอยตึงเปียนะอย่างคือตอนอยู่น้องมามันก็แฮปปี้ครับแล้วช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องนี้ไปเข้าใจครับผมอานนี้ให้ล้วเข้าใจเข้าใจเข้าใจนั่นแหละครับก็เลย ผมบองว่าผมผมให้น้องไปไม่ได้ครับเจสเค้มโรเจอร์ผมเข้าใจมุมมองของของของเค้มนะครับเค้มป้าผมขอคุยกับโจ๊กแป๊บนิดนึงได้ไหมฮะได้ทำได้ไอโจ๊กว่ะคือรถก็รถนี่นี่มาทำไรอ่ะฝังนี้ได้คุยกันไปถึงไหนอ่ะคุยไปถึงไหนไม่ได้คุยถึงไหนเลยก็คือเพิ่งคุยนั่นแหละมาตอนแรกมาหาเค้มแล้วเค้มไม่อยู่แต่เค้มน่าจะได้สารจากเพื่อนเขาแล้วัหมทีนี้ คือพี่จะดูทรงแล้วเนี่ยเขาน่จะดูกันข้างลักเองนะไอโจ๊กถูกต้องครั้งแรผมจะออกแายรอบครับไม่ออกผมก็เลยตัดสินใจครับแล้วแต่เข้าอ่ะเข้าใจหรือเปล่าหมายถึงว่าแบบเข้าใจเออแล้วแต่เข้าอ่ะคือวันที่ผมไปสมัครแก๊งอ่ะเขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาอยู่แบบคนเดียวเลยอ่ะตอนนี้คนเต็มแก๊งแล้วอ่ะไม่อยาแบบว่าเมื่อกี้ไม่อยาแบบว่าแล้วไงต่อคือไม่อยาคุยกับเขาแบบ ก็เหตผลน่ะคุยดีๆอ่ะแต่คือมันไม่ยอมอ่ะจ้ะคือไม่ยอมหรอเล่ากเองไปอยู่แก๊งต้องบอกก่อนว่าพี่อยากให้เองไปอยู่แก๊งอันนี้คือจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยโจ๊กมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาเล่นสนุกๆไม่ใช่พี่อยากเอาเองไปอยู่ด้วยใช่ไหปะอ่าเข้าใจเอางี้คือผมไม่ตัดสินใจพี่ต้องผ่านพี่เกมไม่ได้ตกลงหรือเปล่าได้พี่ต้องเป็นคนผ่านพี่เกมเองนะผมไม่ยุ่งนะได้แล้วเกิดพี่เก็มไปเฮ้ยพี่เกมผมบอก ผมบอกไปว่าผมไม่ตัดสินใจนะผมบอกให้ผ่านพี่เองถ้าพี่บอกไม่ไปก็คือไม่ไปอะ่ะครับใช่ครับใช่องน,นี้ละกันเดี๋ยวผมจะมาคุยใหม่นะครับจะ,จะมาคุยใหม่ระหว่างนี้ก็ให้น้องอยู่ในนี้ไปก่อนแต่ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มีเจตนามาหาเรื่องม,มาแย่งตัวโจ๊กไปต้องพี่ไม่เด็ดขาดมีการน้องเลือดตีแย่งตัวโจ๊กไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับไม่ใช่แบบนั้นผมมาเพราะผมมีเหตุผลนะครับ ก็ไครับก็จะอยู่ในระหว่างระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้โจ๊กอยู่กับโรเจอร์ไปก่อนก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่ก็ตอบแบบมั่นใจดิบอกไม่มีระหว่างนี่อยู่อะไรก็พูดไปดิแสดงเกียรติจำนวนชัดเจนนะครับเฮ้ยพี่แค่เป็นกลัวนี่หวายสัตว์ผมไม่ได้ให้ตัวน้องไปครับถูกถูกถูกผมก็ไม่ปล่อยน้องไปเหมือนกันคครรัับบครับน้องก็น่าจะอยู่ตรงนี้ยาวครับน่าจะ อยู่ระหว่างนี้น่าจะไม่มีครับส่วนที่เหลือก็ลองไปตัดสินใจกันนะครับว่าต้องให้ตอบได้ครับผมเอาไว้เดี๋ยวผมมาคุยใหม่แล้วกันะครับแต่ว่าไม่แต่ตอนรีนี้ผมไม่ยุ่งผมให้จ่าเล่นเลยตามสบายกับที้เข้มเลยผมอัพทูยูได้หมดทุกคนทุกส์ทุกเวทการคำตอบมครับก็คือผมไม่ให้ครับเฮ้ยครับไม่ทำไมพี่พูดจาเหมือนหาเรื่องเขาเลยวะ พี่เข้มพี่พูดพี่พูดจามเหมือนหาเรื่องเขาเลยอะเฮ้ยไปเล่นผ่านร้อนดีกว่าไปมาจกครับว่าใจเองสีอะไรใจสีอะไรผมสีแดงอโอเคโอเคโอเคไม่เขามาคุยกับผมเป็นที่แรกผมบอกว่าผมไม่ตัดสินใจผมอยู่นี่ผมบอกครับไหมว่าวันที่ผมมาสมัครมีผมกับพี่สองคนอะถ้าสมมติถ้าสมมติเอ่อพี่ไม่ออกผมก็ไม่ออกให้พี่ตัดสินใจเองอะ เล่นไปเล่นหมาดลอนกันนี่มากกว่าสุดท้ายแล้วมันไม่แฮปปี้ก่อนหรอกใชว่ากันถ้ามันยังไม่แต่เมื่อกี้พี่พูดจาเหมือนหาเรื่องเลยนะแบบจะมีเรื่องอ่ะมันไม่ได้เขาเปิดไม่ได้ไงเขาต้องการตัวเองแบบมากๆากเลยเขาบอกยืนยันเตือนจำลงชัดเจนที่ต้องต่างจุดยืนเลยวะไม่ได้วะเนะสุดยอดสุดยอดทุกอันนี้ตามนาทีดังแน่นเลยดังแน่นเลยดังแน่นเลโจ๊ก ฮะว่าหลังเล่นเหรอหลังเล่นไหนมากหน่อยมากหน่อย